ไอ้ยี่กับตาย โอเคครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง เอ้ย จ้ากระสายกันนะครับ วันนี้ก็ จะมารีวิวคอมหลักหมื่นหมื่นสี่หมื่นสองประมาณนี้นะครับ ก็ <coughs> เจ็บคอเลยเมื่อกี้คอมผมก็ประมาณหมื่นสี่นะครับหมื่นสี่หมื่นสองนะประมาณนี้นะครับ ก็ เอเบเอเบอยู่ประมาณหกสิบนะครับ ก็ ก็หาแรกหนาจะไม่ มาดูการตั้งค่านะตั้งค่าผมก็อยู่ประมาณนี้นะมาดูมาตรฐานของผมก็อยู่ประมาณนี้นะใครจะมาปรับใช้ปรับแต่งอะไรก็แล้วแต่นะเออถ้าแบบคิดว่าผมแบบปรับอย่างนี้แล้วมันไม่ดีก็ไม่ต้องปรับนะเออไม่ได้ไม่ได้บังคับอะไรนะ มันกินอยู่ที่เก้าเจ็ดหนึ่งนะเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะ เออก็เบสอยู่ประมาณหกสิบนี่แหละเออหกสิบห้าหกสิบประมาณนี้แหละลื่นๆเลย ก็ถ้าปรับสูงนะปรับปรับสูงนะเดี๋ยวผมปรับสูงให้ดูนะว่าเอฟจะอยู่ที่อะไรนะลองดูนะแป๊บนึงเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไอ้กูเมากาวหรือกูเมาขนมวะเปิด setting setting เปิดอันนี้ไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องอันนี้เป็น high เอา medium high เลยอะสูงแม่งมาเลยแย่คอมพังละกู medium high ไม่ต้องปรับไม่ปรับเป็นสิบหกปรับไปสูงประมาณนี้นะก็อยู่ประมาณที่ของห้าสิบถึงหกสิบประมาณห้าห้าสิบห้าพูดนะประมาณนี้มันก็ไม่ลื่นนะคือลื่นอะไรอย่างเงี้ยเออผมคว้านลื่นไหนแกก็เอ้ยพูดกูพูดกูเมาอะไรของกูปะเฮ้ยก็มันก็มา test นะครับความหลักหมื่นนะครับ ว่าเล่นเกม Fivem ปรับภาพสูงๆจะลื่นไหมก็ คือมันลื่นนะครับ ก็ถ้าปรับสูงปรับสูงก็อยู่ที่สี่สิบสี่สิบห้าประมาณนี้แหละเออหรือห้าสิบก็รู้ แต่ถ้าปรับแบบที่ผมตั้งแบบผมเล่นประจำอะไรเงี้ยก็ประมาณหกสิบหกสิบขึ้นนะหกสิบบวกเออก็แล้วแต่ใครจะตั้งหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ผมมารีวิวเฉยไงว่าแบบคอมหมื่นสี่ของผมอะไรเงี้ยมันแบบลื่นไหมก็สรุปก็คือลื่นนั่นแหละมันก็ลื่นหมดนั่นแหละเออที่ตั้งหมื่นสี่ก็อยู่ที่หกสิบ Fps นะครับ ก็มีคนอยู่ในเซิร์ฟว่าร้อยห้าสิบก็เล่นสบายเลยก็ ก็ก็ก็เออก็ก็แรกหนาก็ไม่รู้เฮีย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับ คลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับก็ ถ้าอยากให้ผมทำอะไรก็ เมนไว้นะครับ เออมีแต่ก็ในคลิปเนี้ยโอเคบ๊ายบายชิกุ